ในวันนี้พบกับผม The NOTS Indy ผมจะมาเล่น dandyworld กันอีกแล้ว โดยที่ในวันนี้ผมจะทำการไปดีไก่เลยนะครับ ที่ในตัวนะครับก็มีแค่ตัวละครเริ่มต้นแค่ตัวหนึ่งนะ ว่าตัวของผมเนี่ยจะสามารถเดินทางไปถึงเท่าไหร่กันแน่นะครับใน อี พี นี้ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแมวทองนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ เอาละ let's go part ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้น เมื่อผมเริ่มเข้าเกมมานะครับ ก็จะมีตัวตัวอยู่ด้วยกันประมาณ สอง ตัวให้เราเลือกนะครับผม โดยตัวแรกก็จะเป็นป๊อปปี้นะ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นบล็อกเทน โดยตัวของป๊อปปี้นะครับตัวนี้นะ ตัวของเธอนะก็จะแบบว่าเป็นสายเอาตัวรอดนะครับผม เพราะว่า passive ของเธอนะ เมื่อเธอเจ็บนะครับ ตัวของเธอนะก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม เป็นระยะเวลาสั้นๆนะ ซึ่งเหมาะมากเลยนะครับกับการหนีพวก Harvested นะ แต่ส่วนของบล็อกเทนนะครับตัวนี้นะครับจะเก่งในเรื่องของการปั่นนะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะมี passive นะครับที่ทำให้ตัวของเขานะ ปั่นเร็วขึ้นทีละ แปดเปอร์เซ็นต์นะต่อตัวตัวที่ยังมีชีวิตรอดนะครับ โดยที่ทั้งสองตัวนี้นะครับผมก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเน้นในส่วนของการฟาร์มน้ำหมึกซะมากกว่านะอ่าเดี๋ยวผมขอเลือกบล็อกเทนเลยดีกว่านะ เพราะว่าผมเป็นสายฟาร์มน้ำหมึกนะครับ แล้วก็เน้นปั่นอย่างเดียวไม่เอาชีวิตรอดนะ โอเคเดี๋ยวผมเลือกบล็อกเทนเลยดีกว่าอ่า confirm เลยนะครับผม นี่แปลงร่างเป็นบล็อกเทนเลยนะครับผม โดยเราจะหา ticket ก่อนเลยดีกว่า โดย ticket ที่ผมจะหาอย่างแรกนะครับผมนั่นก็คืออันนี้เลยไอ้ตุ๊กตาบัสคัสนะครับหรือตุ๊กตาค้างคาว โดยวิธีการหาก็คือเข้ากลุ่มบัสคัสสตูดิโอนะครับผม เดี๋ยวผมขอเข้ากลุ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ากดไปเลยเรียบร้อยสำเร็จแล้วก็เข้าเกมใหม่อีกที นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมได้ตุ๊กตาค้างคาวและเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้นะครับจะทำให้ Harvested นะติด cooldown นานขึ้นนะครับหลังจากแบบว่าโจมตีนะครับผมเพิ่มมาอีกสามวินาทีอ่าบอกเลยว่าสามารถถ่วงเวลาไอ้พวก Harvested ได้นะครับและก็ในภารกิจครั้งนี้นะครับผมจะมาล่าเจ้าตัวทีชาแล้วก็เจ้าตัวโรเจอร์กันเลยดีกว่านะสำหรับ อี พี นี้นะครับโดยเริ่มแรกก่อนเลยนะครับเราจะต้องหาทีชาก่อนเลยซึ่งตัวของนางเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย อีคอนนะครับในการซื้อบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเหมาะมากเลยนะสำหรับแบบว่าสายฟาร์มน้ำหมึกนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมซื้อทีชาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาผมก็จะมาซื้อเจ้าตัวนี้เลยโรเจอร์นะครับผมซื้อตัวนี้นะครับต้องใช้ หนึ่งพัน อีคอนนะครับผมในการซื้อแล้วก็อย่างที่สองนะเราต้องเก็บ research ของ Twisted ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมให้ครบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จึงจะสามารถปลดล็อกเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็มี passive ก็คือตัวนี้นะครับจะเก็บ research สองเท่าเลยนะอ่าเหมาะมากเลยสำหรับแบบว่าฟาร์มตัว main นะครับผมแล้วก็พวก ticket ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มน้ำมันก่อนเลยดีกว่านะโดยใช้บล็อกเทนนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่โค้ดก่อนเลย I C H O R นะครับผมแล้วก็กดไปเลยได้มาทีละห้าสิบก็ถือว่านิดหน่อยแล้วก็อีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มกันเลยดีกว่าแต่ว่าปัญหาหลักของเรานะครับไม่อยู่ที่ฟาร์มนะแต่ว่าปัญหาก็คืออยู่ที่นี่แหละตี้นี่แหละครับผมที่บอกเลยว่าตี้ส่วนใหญ่นะครับผมที่ผมเห็นมานะมักจะแบบว่า anti ตัวละครเริ่มต้นนะครับอย่างเช่นบล็อกเทนแล้วก็ป๊อปปี้โอกาสในการเข้าได้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมกว่าจะหาตี้ที่แบบว่าเป็นมิตรแล้วก็ ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ anti นะครับก็มีโอกาสที่ค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับผมผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะโซโล่กันเลยดีกว่านะถ้าเกิดเราโซโล่นะครับเราก็จะได้ปริมาณน้ำหมึกที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับประมาณอยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย เลยนะครับถ้าเกิดโซโล่นะครับผมไปถึงประมาณชั้นที่สิบกว่าๆอ่าเดี๋ยวไปที่ลิฟต์เลยขอไปแล้วไปฟาร์มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปกันนะครับเดี๋ยวผมขอฝาก fan art แป๊บนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเยอะเหมือนเคยนะครับผมอ่าเดี๋ยวแปะไปเลยทีละภาพทีละภาพนะครับอ่านี่เลยนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละรูปคือวาดสวยกันทุกรูปเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะที่ส่งมานะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยนะที่ส่ง fan art มานะครับผมสำหรับวันนี้แล้วก็ในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อที่ Facebook ได้เลยนะครับผมไปแล้วดูเริ่มมานะครับผมก็จะมาทำการหาอีคอก่อนเลยโดยวิธีการหาเนี่ยก็บอกเลยว่าโคตรง่ายแล้วก็โคตรไม่ซับซ้อนเลยนะครับผมก็แค่ปั่นเครื่องและหาแคปซูลเองโดยเป้าหมายในครั้งนี้นะผมก็จะมาฟาร์มอีคอประมาณห้าร้อยอีคอนะครับผมสำหรับตาเดียวนะโดยเท่าที่ผมทราบมานะครับผมว่าการหาอีคอให้ครบห้าร้อยนะครับผมสำหรับตาเดียวนะเราจะต้องไปถึงประมาณชั้นที่สิบสี่ถึงชั้นที่สิบห้านะครับผมโดยชั้นที่สิบสี่นะครับปริมาณอีคอที่ได้ทั้งหมดนะก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนชั้นที่สิบห้านะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมถ้าเกิดผมสามารถผ่านถึงชั้นที่สิบสี่หรือชั้นที่สิบห้าได้นะครับโอกาสในการได้ทิชาเนี่ยก็จะได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องมานั่งฟาร์มอีกรอบนะครับแต่ว่าในการฟาร์มครั้งนี้เนี่ยก็ต้องมีอุปสรรคเช่นเคยนะซึ่งอุปสรรคนั่นก็คือพวก Twisted นะครับที่คอยกวนใจเราอยู่ตลอดนะครับพยายามมาขัดขวางการปั่นของเราด้วยโดยเฉพาะพวกตัวธรรมดานะครับผมอย่างเช่นลูอี้บ็อกเพนป๊อปปี้อะไรประมาณนี้นะและเกิดเราชีวิตรอดในชั้นสูงๆนะครับจำนวน Twisted นะก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่จากสี่เป็นห้าแล้วก็จากห้าเป็นหกนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะลดโอกาสในการเอาชีวิตรอดของผมนะให้ต่ำลงเลยนะครับแถมยังไม่พอนะครับไอ้พวก Twisted เหล่านี้นะก็เพิ่มความรำคาญให้มากขึ้นเลยนะโดยเฉพาะห้องเชลลี่หรือไม่ก็ห้องแคบๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ชื่อหรอกแต่ผมรู้จักด่านมันดีถึงแม้ว่าพวก Twisted พวกนี้นะครับมันจะกวนอวยสักแค่ไหนนะตัวของมันนะครับก็ยังมีข้อดีด้วยนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดทำให้มันมองเห็นเรานะครับเราก็จะได้ research ไปทั้งหมดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยวิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ใช้ใน อี พี หน้านะแต่ว่าใน อี พี นี้นะครับผมขอแค่อีคออย่างเดียวนะโอเคพูดมาเยอะมากพอแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงสำคัญเลยดีกว่านะเพราะว่าในคลิปนี้นะครับมีแต่ปั่นหนีปั่นหนีแล้วก็ปั่นหนีอย่างเดียวเออก็มีประมาณนี้นี่แหละครับอ่ะเดี๋ยวตัดไปเลย
Okay.
อุ้ยใบนี้เห็นผมอ่าเดี๋ยวผมขอแอบแป๊บนึงอ่ารอแป๊บนึง โอเคไปแล้วเดี๋ยวผมขอปั่นต่อเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถหาได้เลยว่าอยู่ตรงไหนกันแน่แต่ว่าผมก็เดินไปเดินมานะเหมือนว่าใบนี่ของเราเนี่ยจะเดินมาหาผมแหละเดี๋ยวผมขอแอบแป๊บนึงอ่ามันเห็นผมมาแหละมาแหละแอบแป๊บโอ้โหโอ้โหเหลี่ยมจัดแต่ก็ยังดีนะที่ใบนี่ของเราเนี่ยไม่เห็นผมผมก็จะเลยแบบว่าปั่นต่อเลยดีกว่าอ่าเจอเครื่องสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขอรีบไปปั่นเลย โอเคเรียบร้อยนี่ dandy นายจะขายอะไรอ่ะขอดูหน่อย โอ้สายจัมโอเคซื้อแม่งเลยเพราะว่าผมมีเทปอยู่ประมาณหกสิบแปดเทปอ่าเจอแล้วเครื่องปั่นขอใช้ก่อนเลยสายจัมโอเคได้ประมาณประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวคิดว่ามันได้เยอะนะอ่าก็ถือว่าดีคุ้มอยู่แต่ถ้าเกิดผมมีประแจด้วยดิคือแบบว่าถ้าเกิดใช้สายจำพร้อมกันอ่ะไอปริมาณน้ำหมึกที่ได้มาก็จะแบบว่าเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพอๆกับวีโมนเลยนะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันด้อย โอเคเรียบร้อยเครื่องแรกอุ้ยเจอแคปซูลแล้วเดี๋ยวผมขอดูหน่อยเป็นตัวอะไรอุ้ยโรเจอร์ เหมือนว่าในชั้นนี้นะครับจะมีโรเจอร์ด้วยแล้วก็อีกแคปซูลนี้คืออะไรอ่ะ อ่าดูหน่อยโอ้โรเจอร์เหมือนว่าโรเจอร์นะครับจะมาในชั้นนี้นะแต่ว่ายังไม่รู้ตัวเลยว่าไอ้แคปซูลมันอยู่ตรงไหนกันแน่ผมจะได้เก็บ research ของโรเจอร์สักหน่อยนะเพราะว่าไอ้ ticket ของโรเจอร์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าผมอยากจะเก็บอย่างมากเลยนะถ้าเกิดไม่มีสิ่งนี้นะครับผมบอกเลยว่าการปั่นของเราเนี่ยก็จะช้าแล้วก็ช้าอย่างมากเลยคืออึดอัดมากเลยนะครับผมคือผมอยากจะได้มันเลยเอาละเหมือนผมเจอแคปซูลแล้วเดี๋ยวผมขอย่องเบาแล้วก็เก็บเลยไอ้แคปซูลปลอมนั่นน่ะแล้วก็หลบแป๊บนึงโอเค รอสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบว่าหนีจากโรเจอร์เลยดีกว่าเอาล่ะไปเลย go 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 อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ไปปั่นเครื่องต่อหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการปั่นเครื่องต่อเลยดีกว่านะเพราะว่าในแต่ละชั้นนี่คือแบบว่ามีแต่ตัวธรรมดาทั้งนั้นเลยคือไม่มีตัวพวกตัวระดับ rare หรือไม่ก็พวก uncommon เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วง peak เลยดีกว่านะอ่ะตัดไปเลยโอ้ยาขนาดใหญ่มาแล้วโอเคเดี๋ยวผมรีบไปเก็บเลยดีกว่านะจะได้แบบว่าไว้ต่อชีวิตตัวเองนะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะมีการอะไรบ้างให้ผมได้เลือก โอ้มีแค่การ์ดเพียงอย่างเดียวแต่ผมก็ต้องเลือกนะครับเพราะว่ามันมีการ์ดดีใบเดียวนะแต่ส่วนที่เหลือคือเกลือจัดๆเลยหลังจากนั้นผมก็มานั่งปั่นเครื่องกันต่อเลยบอกเลยว่าในชั้นที่ห้าชั้นที่หกเนี่ยโคตรจะ easy เลยนะครับผมคือพวก Twisted เนี่ยก็จะมีแต่ตัวธรรมดาทั้งนั้นเลยจนไปถึงชั้นที่เจ็ดเนี่ยผมก็ได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นอ่าแอบแอบแอบไปหนึ่งแอบไปหนึ่งอุ้ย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 เจ็บโอเคปั่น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 ใกล้เสร็จแล้วโอเครีบหนีอุ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมได้รับบาดเจ็บมาสองฮิตเลยจากชั้นนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บใจอย่างมากแต่ก็ยังดีที่มีช็อกโกแลตให้ผมได้เก็บไว้และก็ไม่พอนะครับ dandy ก็ขายยาสองอันด้วยนะมาทั้ง medikit แล้วก็ bandage ด้วยโอ้โหทำไมดวงโคตรดีขนาดนี้หลังจากที่ผมได้ยาเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้ทำการนั่งปั่นเครื่องต่อซึ่งบอกเลยว่าในการปั่นเครื่องนี้ก็รอเวลาหลายนาทีเลยนะเนี่ยและผมก็ปั่นไปซ้ำไปซ้ำมานะครับแล้วก็ล่อ Twisted ด้วยไปจนถึงชั้นที่สิบสี่เลยนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มน้ำหมึกไปประมาณถึงสี่ร้อยกว่าแล้วนะครับผมถ้าเกิดผ่านชั้นนี้ได้นะครับเราก็จะได้อีคอประมาณห้าร้อยเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำภารกิจต่อนะอ่าเดี๋ยวตัดไปเลย เย้ในที่สุดเราก็ผ่านชั้นที่สิบสี่สักทีแล้วนะอ่ามาถึงชั้นที่สิบห้าแล้วนะครับผมในตอนนี้เราก็ฟาร์มไปทั้งหมดประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวในรอบนี้นะผมจะขอตัวตัวเองเลยดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกแบบว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับแบบว่าไว้ซื้อทีชานะ อ่าในที่สุดเราก็เล่นจบสักทีนะ ซึ่งบอกเลยว่าในการเล่นครั้งนี้นะครับ ใช้เวลาล่อไปประมาณ สอง ชั่วโมงเลย และในที่สุดเราก็ได้ประมาณทั้งหมดนี่เลย ห้าร้อยสามสิบเก้า อีคอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปซื้อทีชากันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวตัดไปเลยได้เวลาที่เราจะซื้อเจ้าตัวนี้แหละทีชาแล้วนะครับผม ราคา ห้าร้อย อีคอ เดี๋ยวซื้อไปเลย อ่า ตัวนี้เลยนะครับผม เหมาะมากกับการฟาร์มน้ำหมึก ซื้อไปเลยนะครับ มาเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงแล้วก็ใส่ไปเลย เรียบร้อยครับผมอ่าได้เวลาที่เราจะหาตี้กันเลยดีกว่านะ เพราะว่าในตอนนี้นะครับไม่มีใครมาบูลลี่ผมเลยแล้วก็ไม่มีใครไล่ผมแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้เป็นทีชาแล้วนะ ซึ่งเป้าหมายต่อไปก็คือโรเจอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าผมทำ process ไว้เท่าไหร่แล้วนะครับผม อ่าขอเช็คก่อนเลยโรเจอร์ได้ประมาณนี่แหละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ research แล้วก็อีคอก็ต้องทำอีกประมาณ หนึ่งพัน เลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มกันต่อเลยดีกว่านะ อ่าไปกันเลยหลังจากนี้นะครับผมก็มาฟาร์มกันต่อเลย ซึ่งบอกเลยว่าในตี้นี้คือแบบว่า อืม จะพูดไงดีวะเนี่ย เอางี้ละกันพูดว่าตี้ห้าชั้นก็พอ เพราะว่าในตี้เนี่ยไม่มีใครสามารถไปได้ถึงชั้นที่ห้าแน่นอน บอกเลยว่าอีลุงตุงนังแน่ๆ แต่ก็ยังดีนะครับที่ผมเนี่ยได้เป็นทีชานะ เพราะว่าตัวของเธอนะ มันมีความเร็วในการเคลื่อนที่นะอยู่ที่สี่ดาวแล้วก็ skill check อยู่ที่สี่ดาวนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถเอาตัวรอดจาก Harvested แล้วก็สามารถปั่นเครื่องได้เร็วขึ้นนะ อีกทั้งตัวของเธอเนี่ยก็ยังมี skill ด้วยนะครับ ซึ่ง skill ของเธอนะ เมื่อเรากด skill นะครับ เธอจะทำการถูพื้นแล้วก็ทำการ boost speed ความเร็วนะครับผมให้กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเธอนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดเรากด skill ครั้งแรกนะครับของชั้นนั้นนะ เราก็จะได้อีคอไปด้วยนะครับทั้งหมดห้าอีคอนะครับผม หลังจากที่เราใช้ skill เสร็จแล้วนะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เราได้น้ำหมึกเพิ่มมากขึ้นเลยนะ นอกเหนือจากการปั่นเครื่องแล้วก็เก็บแคปซูลนะครับผม และในตานี้ที่ผมเล่นเนี่ยก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ถึงชั้นที่ สิบเจ็ด เลยนะครับผม แล้วก็ทำอีคอไปได้ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบสี่ อีคอนะครับ ยังไม่นับอีคอจาก skill นะครับ ถ้าเกิดนับก็รวมๆแล้วก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเลยนะครับ คือเยอะมาก และในรอบต่อไปนะครับผมก็มานั่งฟาร์มต่อเลยนะขาดแค่อีกประมาณ สองร้อย อีคอนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกโรเจอร์ได้แล้ว และในความพยายามครั้งนี้นะครับผมก็สามารถเก็บเกี่ยวอีคอนะ ไปได้ถึง หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม กว่าจะได้เนี่ยก็ใช้เวลาโคตรเยอะเลย หลังจากที่เราเก็บเกี่ยว หนึ่งพัน อีคอเสร็จนะครับผมก็ทำการปั่นต่อปั่นต่อแล้วก็ปั่นต่อไปนะ ไปจนถึงชั้นที่ สิบ เลยนะครับผมและก็เมื่ออยู่ในชั้นที่ สิบ นะ ผมก็พยายามให้ตัวเองตุยนะครับ เพื่อดูสรุปนะครับว่าตัวของผมเนี่ยสามารถทำอีคอได้เท่าไหร่ และผลสรุปก็คือผมสามารถทำได้ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ อีคอเลยนะสำหรับเกมที่ สอง และในตอนนี้นะครับผมก็สามารถซื้อโรเจอร์ได้แล้ว เดี๋ยวผมขอไปซื้อก่อนเลยดีกว่านะ โอเค ทุกคนในตอนนี้ผมก็สามารถซื้อโรเจอร์ได้แล้ว อ่า มีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วก็ไอ้ ticket ที่ผมสะสมมาก็ยังมีศูนย์เหมือนเดิม ส่วนไอ้ Twisted นะครับผมก็ทำไปได้ทั้งหมดนี่แหละ โอ้โห เกือบประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แต่ลูอี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ เดี๋ยวผมขอปลดล็อกก่อนเลย อ่า เก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อโรเจอร์กันเลยดีกว่านะ อ่า เดี๋ยวไปเลย Open Shop แล้วก็ซื้อแม่งเลย นี่เลยราคา หนึ่งพัน นะครับผม กดไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับผม โรเจอร์ของเราก็ได้แล้ว อ่า ก็ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฟาร์มไปเยอะเลย คือฟาร์มตั้งแต่บล็อกเทนนะครับไปจนถึงโรเจอร์เลยนะ ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้เลย โอเคก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง THE NOTS Indy นะครับอ่าเดี๋ยวไปกันแล้วนะครับผมสวัสดีด้วยนะ
Okay.
ขอพักก่อนบ๊าย บายไปแล้ว
Bye, have a great time.